สวัสดีครับพี่น้องครับผมสบายดีพี่น้องสุขสุขคนครับผม เช้าเช้าวันที่17ครับผมมันเปิดวงครับมื้อนี้พี่น้อง เพิ่งซ้อมแล้วครับ ซ้อมตั้งแต่3 ทุ่มของเมื่อวานครับจนตอนนี้ก็ประมาณ6 โมง7 โมงแล้วครับผม
หอบเอาหอบเอาได้นี่
ตอนนี้กำลังแจกพระเจ้าแจกชุดใหม่ครับผม แจกชุดใหม่ครับ ชุดลำเพลินครับผม พร้อมขึ้นแล้วนี่
หมอลำเก่า
ปาดพระเอกตัน
10 นาทีแล้วได้มาหันไทย
คลิปแล้วว่าได้แล้วเจ้
ได้แล้วอัพแล้ว
คือได้ไปกูมูแต่คลิปที่สอง
เอาอันนี้ก็ได้เดินบน
นางเอกโชค
เราท่านเหตุการณ์ดี
นางเอกโชคคือได้ดมยา
มันไทยยังไหนตอนเนี่ยใช่ไหนตอน
คือได้ดมยา
ดมไม่เบิดมือเบิดขึ้นแล้วบ่ไหวปวดหัวแฮง สอบสอดแจ้ง้เนาะ
เอ ย
สอบสอดแจ้งกินต้มเส้นถ้วยเดียวเนาะ
ได้ผ้าบานเนาะ
เอ้ย
ปวดโพ่
หิวเข่าวจนว่ากระเพาะหลีบไปเลย
มาแรงของจริงแล้วมาแรง
อุ้ยเซ็กซี่อ่ะ สวยอ่ะ
มาแรงมากันเบิ่งก็พี่น้องให้กำลังใจนะครับที่ตลาดยังก่อน
ตลาด เมกา
เมกาซียังก่อน
เมกาเซียยังไม่สักอย่าง
อำเภอเมืองนี่พี่น้องร้อยเอ็ดนะ
ครับผม ศิลปะกันไปหามังนอกครับพี่น้องไปดิ เดี๋ยวแจกชุดแล้วกับสีแยกๆครับพี่น้อง4 โมงเย็นเจอกันอีกทีครับ4 โมงเย็น <laughs> โอ้ย4 โมงเย็นไม่นั่นซ้อมครับพี่น้อง4 โมงแรง ตอนนี้ก็ซ้อมอีกรอบหนึ่ง ด้านไปกระแจกชุดเรื่องครับเป็นชุดรับเบิร์ของบอสไซ อุปกรณ์ ใหม่ๆหลายอย่างครับพี่น้อง เปิดวงรอบนี้ ยิ่งใหญ่อลังการเลยเนาะครับ ทั้งแดนเซอร์ทั้งศิลปินครับเต็มที่เต็มที่ทุกโชว์ครับ หมดแน่นอนครับพี่น้องฝากติดตามครับผม เย็นนี้ครับ ผู้ใดอยู่ไกลก็มาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านไหนก็จะเป็นอุปกรณ์การแสดงครับ สีชมพูองตองเลย เจ้ากำลังเอาชุด
มัดเลยมัดเอวเลย
แม่มันได้บ่นี่ได้ยังไงวะ
บ่ได้อยู่ ว่าแต่จะพากันนั่ง
<laughs> เอาพระเอกบอยคือชอบท้ายไปเถอะ คลิปสั้น ใช้คลิปสั้นซื่อ
ไม่คลิปสั้น
พี่น้องบรรยากาศ พาพี่น้องมองบรรยากาศข้างๆอันนี้เมื่อนี้ดีด้วยครับพี่น้องอันมันเป็นลานปูน ผมอยู่บางซ่อเป็นลานปูนครับ เป็นลานปูน บเละเมื่อนี้ บเละเลยกี่ตมปานใดครับพี่น้อง ข้างนี้ก็จะเป็นติดถนนใหญ่ครับเส้นถนนใหญ่ บรรยากาศดีครับ แจ้งข้าตาเลย แจ้งจางปังสว่างแสงแยงตาเทพไทยไลลาเสด็จมาสถีพระพร แจ้งจางปังข้าตายเลยพี่น้องเอ้ย ชีวิตหมอลำครับ ตอนนี้พี่เอ็มก็ได้ลาลงเลยนะพี่น้องลาลงจากวงเราไปแล้วเพื่อนครับ เพื่อนก็มีปัญหาเรื่อง เพิ่นไปเคลียร์ปัญหาส่วนตัวเพิ่นครับพี่น้อง ฝากติดตามแกนเด้อมันก็จะไปอยู่ไสได้ยินว่าจะไปอยู่รถแห่บ่ ได้ยินว่าจะไปอยู่รถแห่ครับ เป็นจังได ครับพี่น้อง
เอาหางพร้อมแล้วก็เอาเอกสารหลังพร้อม แม่กุหลาบน้ำแดงได้ยังคงไหม
เฮ้ยดาราช่องพี่กุ๊กไก่ตัวนี้ถ่ายน้ำไหมเด้อ
สีเวียนมันโดนเขามาถ่ายบุ
<laughs> เออ อันว่าเป็นดากเป็ดไหม
มันเป็นดากแม่หมู
ว่าเป็นดากเป็ดแม่ใครไหม
เนี่ยแต่เรื่องน้องผู้ใด
เป็นจังได ครับพี่น้อง
เอาหางพร้อมแล้วก็เอาเอกสารหลังพร้อม แม่กุหลาบน้ำแดงได้ยังคงไหม
เฮ้ยดาราช่องพี่กุ๊กไก่ตัวนี้ถ่ายน้ำไหมเด้อ
สีเวียนมันโดนเขามาถ่ายบุ
<laughs> เออ อันว่าเป็นดากเป็ดไหม
มันเป็นดากแม่หมู
ว่าเป็นดากเป็ดแม่ใครไหม
เนี่ยแต่เรื่องน้องผู้ใด
เคยเห็นเป็นแม่ใครปะ
ใส่ว่าอย่างเดียวนี่
เคยเห็นเป็นแม่ใครปะ โอ้ย
เอามันบริษัทหลัง ใส่มาอย่างฉันดิ
รอ
ก็ใส่ถืออยู่นี่ เขาให้ขอสายไม่แน่สายบนหูนะครับ
ค่ะ
เป็นยังไงเนาะบ้านเนี่ย
พระอันเศร้าเราจะไปบิณฑบาต
อุ้ย
<laughs>
หลวงปู่บอก
เนี่ยค่ะ หลวงปู่วัดป่าจ้า
มันว่าจะกวนคนแต่ละมือเนี่ยมัน
หลวงปู่วัดป่า
เขามีฉีดมด
อุ้ย พ่อ เนี่ย หนูไม่ได้ทำ
จัดการมัน
พ่อการใช้ผ้าเบาเด้อ
ขนาดส้นสูงยังหอดลาบ
ก็เลิศไหลเลิศไหล เอา
โทรศัพท์แตก
พ่อไปเห็นอีหยังมา
ฟาด
โอ
เน่นบ่รับสาย
้ ผู้ใดก่อน
เน่นบ่รับสายเลย
เน้นบ่รับสาย
พ่อสีกากอบบอก
เออ ถ้าคนสีกากอบ
ย่ำเศร้าพ่อกับเป็นคน
สีกากอบอันนี้เราเอาเน่น
อุ้ย
คุยแต่กับเมีย
อุ้ยเล่นใส่น้องเขาไม่เป็นตา
คือบอก
โอ้ยพอกันเลย
ขนาดเดียว
พ่อกระไดว่าเขาคนกับว่า
คืออาบน้ำจักมือแล้ว
อาบน้ำแล้ว
บอก
มือว่านอาบสามเทือ
คือปุยเดี๋ยว คือปุยแท้
มือนี่
อย่ามาว่าใกล้
มือนี่อาบแล้วอาบน้ำอาบแต่มือว่านถึงสามเทือ
ป้าด กูอยู่ว่าอัน กินแม่สมขนาดเริ่ม
กินมาพอ
ขนาดสียาวก็ยังบ่มักเนาะ สะโพกไป
เออ พากันเลยชุดใหม่พี่น้อง เข้ากลุ่มปิดได้ด้วยครับพี่น้องมื้อแรกมีกลุ่มปิดพร้อมนะครับพี่น้องบัตรแค่139 บาทครับพี่น้อง จับจองก็ได้เลยครับหรือว่าผู้ใดอยู่ไกลอยากมาหนางานก็มาได้ครับผม ศิลปินมากหน้าหลายตาครับเมื่อคืนนี่ก็ศิลปินก็มาซ้อมอยู่พี่ปอบ พี่ออมแอมพี่ออฟก็อยู่นำจนตั้งแต่ซ้อมที่แรกจนเช้านำกันครับพี่ออฟ สู้คัก พระเอกเฮาปีนี้ โอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ